เจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำนักขัตตชาดกมาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง ชาดกเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า ในกรุงพาราณสีมีตระกูลอยู่ตระกูลหนึ่ง ซึ่งก็มีลูกชาย ก็ปรารถนาจะขอหญิงสาวมาเป็นสะใภ้ มาแต่งงานกับลูกชาย วันหนึ่งก็ได้ออกไป แถวหัวเมือง ไปขอ หญิงสาว ตระกูลหนึ่งเพื่อที่จะมาแต่งงานกับบุตรชาย เมื่อสู่ขอเสร็จสรรพแล้ว ก็นัดหมายว่าจะตกลง จะแต่งงาน ตามฤกษ์ตามยามที่ หากันเอาไว้ พอกลับมาถึงบ้านก็นึกขึ้นได้ว่า เราก็มีอาชีวก ผู้ที่เรานับถืออยู่คนหนึ่ง ก็ไปถามดีฝ่าว่า ฤกษ์ยามไหนจะแต่งงานดี เมื่อไปถามอาชีวก ที่นับถือแล้ว อาชีวกเมื่อรู้ว่า ไปขอฤกษ์ที่อื่นมาแล้ว แล้วมาปรึกษาตนทีหลังก็เจอ ขัดเคืองใจ ก็บอกไปว่า ฤกษ์แต่งยังไม่มี ให้รอไปก่อน เมื่อรอนานๆไป ตระกูลฝ่ายหญิงสาว เมื่อมีชายอื่นมาขอเขาก็แต่งงานกันไป ส่วนตระกูลที่อยู่ในเมืองกรุงพาราณสี เห็นช้าเนิ่นนานไปก็ กลับไปใหม่ เพื่อที่จะขอหญิงสาวมาแต่งงานปรากฏว่า ก็รับรู้ข่าวว่า หญิงสาวคนนั้นแต่งงานไปแล้ว ก็มีความเสียอกเสียใจ ที่สุดแล้วก็กลับบ้านมือเปล่า ลูกชายก็ไม่ได้แต่งงาน เรื่องราวเหล่านี้ทราบถึงบัณฑิตผู้เป็นนักปราชญ์คนหนึ่ง ได้พูดในที่ประชุมขึ้นว่า ประโยชน์ ย่อมล่วงเลย คนพาล ซึ่งมัวแต่คอยหาฤกษ์หายามอยู่ ประโยชน์นั่นแหละเป็นฤกษ์ของพวก ต้องการด้วยประโยชน์ ดาวทั้งหลายในท้องฟ้าจะทำอะไรได้ นี่เป็นเรื่องของการ รอเวลา จึงทำให้เสียประโยชน์ไป ที่สุดของ ชาดกเรื่องนี้ นักปราชญ์ผู้เป็นบัณฑิตชาติสุดท้าย ก็เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง อาตมาภาพนำ นักขัตตชาดกมาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง เพื่อที่จะได้ ขวนขวาย ในเรื่องของ การทำหน้าที่การงาน ถ้าเรามัวรอฤกษ์รอยามบางทีก็สายเกินไป อาตมาภาพ ฝากไว้ให้คิดเจริญพร